In eighteen sixty-eight.
สวัสดีครับ ตลาดรถบรรทุกเมืองไทยนะครับส่อเค้าแข่งเดือดอีกครั้งหนึ่งเมื่อทาทา มอเตอร์นะครับโดยบริษัทอินเคปประเทศไทยนะครับนำเข้ามาลุยตลาดรถบรรทุกเมืองไทยนะครับ ซึ่งวันนี้มีการเปิดตัว สี่ รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามจากผู้บริหารนะครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจราคาเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชน ท่านผู้แทนจำหน่าย พันธมิตรทางธุรกิจของพวกเราทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัว ทาทา มอเตอร์ส ประเทศไทย โดยบริษัทอินเชประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้ผมมีความตื่นเต้นมากครับ ที่จะได้เล่าเกี่ยวกับการกลับมาของทาทา มอเตอร์ส ประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าคราวนี้เรากลับมาพร้อมความหลากหลายครับ ผลิตภัณฑ์ของทาทา มอเตอร์ส ประเทศไทยจะมาพร้อมกับความหลากหลาย ที่จะตอบทุกโจทย์ธุรกิจ รับรองการขนส่งตั้งแต่ระยะสั้นจนถึงระยะไกล การบรรทุกที่หลากหลายตั้งแต่รถบรรทุกขนส่งในเมืองขนาดเล็ก หนึ่ง ตัน จนไปถึงรถบรรทุกหัวลาก ห้าสิบ ตัน รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ segment แรกที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึง segment ที่เราเรียกว่า small commercial vehicle นะครับ มาพร้อมกับรุ่น ทาทา Super Ace หลายท่านอาจจะบอกว่าเคยเห็น ทาทา Super Ace Mint เนี่ยวิ่งอยู่ในท้องตลาดเมืองไทยแล้ว แต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ รถคันนี้ที่เรานำเสนออยู่เป็นรุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ประเด็นที่หนึ่งก่อนเลย มาพร้อมกับอัตราทดของเฟืองท้ายใหม่ ซึ่งทำให้เพิ่มพละกำลังในการไต่เนินเขาได้ดีขึ้น สอง มาพร้อมกับระบบหม้อน้ำใหม่ที่ระบายความร้อนได้ดีขึ้น เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นดีเซลหนึ่งเดียวในท้องตลาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงบิดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ความสามารถในการบรรทุกอยู่ที่ หนึ่ง ตันครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกเรื่องก็คือกระบะที่มีความยาวมากถึง สองจุดหก เมตร สามารถบรรทุกสัมภาระลักษณะยาวได้สบาย และอีกจุดเด่นหนึ่งของเขาครับ หน้าแคบ ความกว้างของการบรรทุกรถเนี่ยอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ เมตร ทำให้ Super Ace เนี่ยสามารถเข้าถนนและซอยที่แคบเหมาะกับการใช้งานในเมือง และอย่างที่เรียนครับ ทาง Inchcape ประเทศไทยจำกัดเราต้องการที่จะตอบโจทย์ธุรกิจของทุกท่านที่มีความหลากหลาย เราได้ผลิต Super Ace ขึ้นมาอีก สาม รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับการใช้งานที่ต่างกัน ประกอบไปด้วย Super Ace Cargo เพื่อการขนบรรทุก Super Ace Food Truck เพื่อการค้าขาย Super Ace Shuttle เพื่อการขนส่งและรับผู้โดยสาร หลังงานเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็พันธมิตรธุรกิจทุกท่านชมตัวรถของจริงได้นะครับ แน่นอนครับ ทุกคนคงอยากทราบว่าราคาเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมีสไลด์สองนะครับ พี่ๆสื่อมวลชน เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ เรายินดีที่จะนำเสนอจำหน่ายราคาของ Super Ace ที่สุดคุ้มและเข้าถึงได้ง่าย ผ่านราคาตามนี้ครับ รุ่น Standard สามแสนแปดหมื่นห้าพัน Cargo สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน Shuttle ห้าแสนห้าพัน และก็ Food Truck ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รถบรรทุกทุกคันของเรามาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพนาน สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง หนึ่ง ปี แต่แน่นอนครับ อย่างที่เรียนว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ย เรามีความเข้าใจถึงความสำคัญ และเราเป็นห่วงคุณลูกค้าทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราภูมิใจที่จะนำเสนอราคาจำหน่ายรถบรรทุกรวมโปรแกรมดูแลหลังการขายที่เราเรียกว่า Master Care Plus Program ซึ่งรวมค่าใช้จ่ายการเช็คระยะนานถึง สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตร เพื่อลดต้นทุนการดูแลรถบรรทุกของผู้ใช้และลดความกังวลในเรื่องการบริการหลังการขาย ราคารวม Master Care Plus Program นะครับ Standard จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน Cargo สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน Shuttle ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ Food Truck อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ครับ Segment ที่สองนะครับ อย่างที่เรียนวันนี้เรามาตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานของการขนส่งจริงๆ Segment ที่สอง คือ Ultra ที เก้า รถบรรทุก หก ล้อขนาดเล็กสามารถ เหมาะกับการขนส่งสินค้าและวัสดุในเมืองนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามพันสามร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีน้ำหนักรวมหรือ gross vehicle weight อยู่ที่ เก้า ตัน ความสามารถในการบรรทุกอยู่ที่ ห้าจุดหก ตัน และรถ Ultra ที เก้า มาพร้อมกับระบบเบรกควบคุม เอ บี เอส เพื่อควบคุมการขับขี่ได้อย่างปลอดภัย Segment ถัดไปนะครับ เราเรียกว่า Segment รถบรรทุกขนาดกลาง Intermediate Commercial Vehicle Ultra ที สิบสี่ รถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางพร้อมขนส่งและสินค้าวัสดุที่มีน้ำหนักมากขึ้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ห้าพันห้า ซีซี พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร มีน้ำหนักรวม Gross Vehicle Weight อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด ตัน และสามารถบรรทุกได้หนักถึง เก้าจุดห้า ตัน เช่นกันครับ มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยขึ้น และพี่ใหญ่ของเราครับ Heavy Commercial Vehicle นะครับ Prima ห้าศูนย์สามแปด เอส รถบรรทุกหัวลาก หกคูณสี่ ขนาด ห้าสิบ ตัน รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cummins ด้วยนะครับ ขนาด แปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วแรงบิดที่มหาศาลมากๆเลยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีน้ำหนัก Gross Vehicle Weight โดยรวมอยู่ที่ ห้าจุดห้าสิบจุดห้า ตัน แล้วก็ความสามารถในการบรรทุกอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตัน เช่นกันครับ มาพร้อมกับระบบควบคุม เอ บี เอส เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยกับตัวรถบรรทุกก็คือคำมั่นสัญญา และการบริการหลังการขายที่เราพร้อมที่จะให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน ผมมีความนำภูมิใจนะครับที่จะนำเสนอ ทาทา Protect ซึ่งเป็นโปรแกรมการดูแลและบริการหลังการขายให้กับท่านเจ้าของรถบรรทุกทาทาทุกท่าน มีอยู่ทั้งหมด หก เรื่องด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการอธิบาย เรื่องที่หนึ่ง Wide Dealer Network วันนี้อย่างที่เรียนไปเราไม่ได้เปิดตัวแค่รถบรรทุก แต่เราเปิดตัวผู้แทนจำหน่ายด้วย เราเปิดตัวรถบรรทุกทาทาพร้อมกับเปิดตัวศูนย์บริการทาทาทั้งหมดถึง สิบสาม แห่งทั่วประเทศครับ เพื่อรองรับการบริการดูแลและซ่อมบำรุงรถทาทาที่อยู่ในท้องตลาดแล้ว และที่กำลังจะอยู่ในท้องตลาดในอนาคตทุกภาคในประเทศไทย วันนี้ทางผู้แทนจำหน่ายของเราก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวด้วย ผมขออนุญาตถือโอกาสขอขอบพระคุณผู้แทนจำหน่ายทุกท่านนะครับ ในความไว้วางใจใน ทาทา มอเตอร์ส และบริษัท อินเชประเทศไทยจำกัด ในการร่วมมือกันเพื่อก้าวเดินกันไปในเส้นทางธุรกิจอย่างมีความมั่นคง ขอบพระคุณครับ ประเด็นที่สองของ ทาทา Protect เราพูดถึงเรื่อง ทาทา Master Care Plus ซึ่งเมื่อกี้ได้นำเสนอไปคร่าวๆแล้วนะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ เรามีบริการจำหน่าย Service Package เพื่อที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการทุกการใช้งาน ซึ่งรวมไปถึง Full Service Maintenance Package ที่สามารถคำนวณค่าใช้จ่ายทุกประเภทของการซ่อมบำรุงตลอดระยะเวลายาวถึง ห้า ปีหรือ หกแสน กิโลเมตร ครอบคลุมไปตั้งแต่รถบรรทุกเล็ก รถบรรทุกขนาดกลาง และรถบรรทุกขนาดใหญ่ เพื่อให้ท่านเจ้าของรถบรรทุกทาทาสามารถควบคุมต้นทุนการขนส่งได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น เพราะเราเข้าใจดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องที่สามในเครือข่ายหรือ pillar ของ ทาทา Protect ครับ ทาทา Fleet Edge Telematics ระบบติดตามยานพาหนะ ซึ่งสามารถดูวิเคราะห์ไปถึงลักษณะการขับขี่ของคนขับได้ อัตราการสิ้นเปลืองของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนน เพื่อให้ท่านเจ้าของกิจการจะได้ทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์ในการบริหารขนส่งสินค้า หัวข้อที่สี่ของ ทาทา Protect ครับ ทาทา Helpline แผนก Contact Center ของเราพร้อมให้ข้อมูลและการรับรองความต้องการของคุณลูกค้าทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการ มากไปกว่านั้นนะครับ หากเจ้าของของรถบรรทุกใช้บริการ ทาทา Fleet Edge Telematics แล้วเนี่ย ทางทีม Contact Center ของเรายังมีการบริการแจ้งเตือนเพื่อทำการนัดหมายเข้าสู่บริการ เมื่อรถบรรทุกของท่านถึงกำหนดการเช็คระยะอีกด้วย ทาทา Express Service หัวข้อที่ห้าครับ เราเข้าใจดีว่าทุกๆวินาทีที่รถบรรทุกของท่านอยู่ในศูนย์บริการ คือทุกๆวินาทีที่ท่านเสียโอกาสในการสร้างรายได้ ทางเราได้วางระบบ Express Service Maintenance หรือการตรวจเช็คระยะแบบเร่งด่วน เพื่อให้รถบรรทุกของท่านสามารถจะรีบนำกลับไปใช้งานได้ภายในเพียงสองชั่วโมง เมื่อท่านนำรถเข้าศูนย์บริการ และสุดท้ายครับ หัวข้อที่หก ทาทา Alert ไม่ว่ารถบรรทุกของท่านจะอยู่ที่ไหน ทั่วประเทศไทย เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทีม Roadside Assistance จะเดินทางไปหาท่านภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากได้รับการติดต่อ และทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือรายละเอียดของ ทาทา Protect โปรแกรมที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเรา และเป็นโปรแกรมการดูแลและการบริหารหลังการขายของเรา เพื่อสร้างความอุ่นใจ สะดวกสบายใจให้กับท่านเจ้าของรถบรรทุกทาทาทุกท่าน ผู้แทนจำหน่ายและการบริการทั้ง สิบสาม แห่งทั่วประเทศ เพื่อที่จะรองรับ ความต้องการของคุณลูกค้าจากทุกภาค ทางพวกเรามีความตั้งใจนะครับที่จะทำงานให้บริการอย่างมืออาชีพ เพื่อที่จะสร้างความพึงพอใจอย่างสูงสุด ให้กับท่านเจ้าของรถบรรทุกทาทา ที่ใช้งานอยู่แล้วในท้องตลาดก็ดี หรือรถบรรทุกใหม่ที่กำลังรอที่จะส่งมอบก็ดี ครับ